ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเข้าวันที่ 4 แล้วนะครับ เสียงปืนใหญ่ปืนเล็ก ระเบิดจรวด BM21 มันไม่ได้เงียบลงเลย มีแต่จะหนักขึ้น เหมือนเขาตั้งใจจะโชว์พลังให้โลกเห็นว่าฝั่งเขายังสู้อยู่ แต่สิ่งที่เดินเกมเข้ามาเพิ่มคือทรัมป์ใช่ครับ ทรัมป์พอเขาพูดอะไรออกมาทีมันสะเทือนไปทั้งภูมิภาคทำให้หลายคนถามเลยว่า เฮ้ย แบบนี้จะจบยังไงวะ เพราะเดิมทีสงครามแบบไทยเขมรเนี่ยถ้าไม่มีทรัมป์นะ เรายังพอเดาทางได้อยู่ว่ามันจะไปจบแบบไหน แต่พอเขาโผล่มาเกมทุกอย่างมันเปลี่ยนหมด ทีนี้มาดูเรื่องหน้างานกันหน่อยครับ ตอนนี้อาวุธที่ฝั่งเขมรไทยหลักๆ คือ BM21 หรือจรวดหลายลำกล้องที่ยิงได้ไกลถึง 40 กิโลเมตร เมื่อวานรวมถึงเช้ามืดวันนี้ จุดที่โดนหนักมากคือช่องอานม้า ฝั่งอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เขมรยิงมารัวๆไม่มีเพลา ระดมยิงทีเป็นชุดๆ แบบตั้งใจจะกดฝั่งไทยให้อยู่ คนไทยหลายคนดูคลิปแล้วก็ถามเหมือนกันว่า อ้าว มันยิงกลางทุ่งนาโล่งๆแบบนี้ ทำไมเราไม่เอา F16 ไปย้ำไปตุ๋ยมันให้จบๆเลยวะ แต่ความจริงคืออาวุธ BM21 พวกนี้มันเป็นแบบรักยิงหนี พอมันยิงเสร็จมันปิดเรดาร์แล้วขับรถหนีทันที เราจับพิกัดไม่ทัน มันไม่ได้ตั้งเป็นฐานถาวรให้เราซัดง่ายๆ ฝั่งสุรินทร์ก็โดนหนักไม่แพ้กัน เขายิง Type 90B จากถนนพลเรือนเลยนะ คือมันโหดตรงนี้แหละ ยิงจากถนนที่ชาวบ้านสัญจรไปมา ใช้บ้านคนเป็นเกราะ ชาวบ้านต้องจอดรถรอให้มันยิงเสร็จก่อน ไม่งั้นไม่กล้าวิ่ง ภาพพวกนี้นี่ประจานชัดๆเลยว่าฝั่งเขาใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ แต่ฝั่งไทยเราก็ไม่ได้อยู่เฉยครับ เราตอบโต้กลับหนักมาก ส่ง SRC ยิงสวนเต็มๆ ใส่จุดที่ระบุว่าเป็นตำแหน่งทหารเขมร ยิงเสร็จก็ถอนกำลังเปลี่ยนตำแหน่งไม่อยู่จุดเดิม เพราะเขายิงมากลับเร็วเหมือนกัน การรบมันเดินเกมแบบปะทะถอยซ่อนกลับมายิงใหม่ตลอดเวลา ที่น่าตกใจคือเขมรเหมือนมี BM21 ไม่หมดสักที ยิงตั้งแต่กลางคืน พอหยุดแป๊บหนึ่งตีเช้ายิงต่อแบบไม่พัก จนหลายคนสงสัยว่าพวกมึงเก็บ BM21 ไว้ที่ไหนเยอะขนาดนี้ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีเจ้าพ่อ BM21 ของกัมพูชา คือพลเอกฮิงบุญเฮียง คนนี้คือผู้เชี่ยวชาญการใช้ BM21 แบบระดับตำนาน ตอนนี้ประจำการแถวๆเขาพระวิหาร เพราะงั้นมันถึงยิงแม่น ยิงที ยิงเป็นงานหลวงแบบนี้ เมื่อคืนที่สุรินทร์ชาวบ้านบอกว่าแทบไม่ได้หลับ เสียงปืนใหญ่ปืนเล็กดังทั้งคืน ผู้สื่อข่าวไทยต้องหนีลงบังเกอร์ กล้องมืดๆเสียงระเบิดดังสะเทือนทั้งคืน เขาเล่าว่าตี 3ฝั่งเขมรเริ่มยิงหนักมากทั้งปืนเล็กปืนกลง ภาพที่ออกมาคือชาวบ้าน สื่อทหารไทย ต้องอยู่แบบไม่มีใครไว้ใจว่าลูกไหนจะตกมาโดนตัวเอง ทั้งหมดนี้คือความจริงที่เกิดขึ้นหน้าชายแดนตอนนี้ และถ้าคุณเล่าให้คนฟัง คุณเล่าแบบนี้ได้เลย มันคือภาพรวมที่ชัดเจนว่า ฝั่งเขมรเล่นเกมสกปรก ใช้บ้านชาวบ้านเป็นฐานยิง ยัดพลเรือนไว้เป็นโล่ ยิง BM21 แบบไม่เกรงใจประชาคมโลก และพยายามกดดันไทยทุกทาง ส่วนไทยเราตอบโต้แบบมืออาชีพ ยิงสวนแม่น ย้ายจุดเร็ว ไม่ใช้ชุมชนเป็นเกราะ และพยายามควบคุมสถานการณ์ให้กระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุด ตอนนี้สถานการณ์หน้าชายแดนไทยกัมพูชาเข้มข้นอย่างมาก เราอยู่ที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่ช่วงตี 4เสียงระเบิดเริ่มสงบไปบ้าง แต่เพียงชั่วโมงเดียวต่อมา เสียงปืน เสียงจรวด BM21 ก็กลับมาอีก เวลา 6นาฬิกา30 นาทีถึง 18นาฬิกาฝั่งกัมพูชาเปิดระลอกยิงใหม่ใส่พื้นที่ไทย ระเบิด BM21 ปะทุเป็นชุดๆ แรงสั่นสะเทือนชัดเจนจนถึงตลาดชายแดนช่องจอม ผู้สื่อข่าวไทยต้องหลบอยู่ในบังเกอร์ หลับหลับตื่นตื่นๆ เพราะเสียงระเบิดดังรอบตัว ชาวบ้านเองก็บอกว่า แม้แต่จะเข้าห้องน้ำก็ยังไม่กล้า เพราะไม่รู้ว่าระเบิดจะมาจากทิศไหน ทุกคนอยู่ในสภาพวิตกกังวลสุดๆ ต้องย้ายไปบังเกอร์เพื่อความปลอดภัย อีกหนึ่งจุดที่สำคัญคือพื้นที่ทัพภาค 2ฝั่งอุบลราชธานี จุดนี้เปิดการยิงตั้งแต่เช้ามืดตลอดทั้งวัน ทหารไทยต้องทำงานต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ว่าจะเผชิญกับการโจมตีจาก BM21 และกระสุนปืนใหญ่ แต่ทหารไทยยังคงรักษากำลังใจและความเป็นมืออาชีพได้อย่างสูง ฝั่งไทยยิงตอบโต้ด้วยกระสุนปืนใหญ่ 155 มม เข้าใส่ฐานมั่นของกัมพูชาในพื้นที่ปราสาทตะควาย การยิงตอบโต้เป็นไปอย่างแม่นยำรวดเร็วและต่อเนื่อง เสียงปืนบึบบึบบึบดังเป็นจังหวะทำให้เห็นว่าแม้สถานการณ์ดูเดือด แต่ทหารไทยมีวินัยและกำลังใจดี ความรุนแรงไม่จำกัดแค่แนวหน้า ฝั่งกัมพูชายิงระเบิดใส่บ้านชาวบ้านจริง ๆ ล่าสุดบ้านหลังหนึ่งในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ถูกระเบิดใส่หลังคาและกำแพงพังเสียหายหมด ทรัพย์สินภายในบ้านเสียหายจำนวนมาก ผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านต้องหลบอยู่ในบังเกอร์ทั้งวัน เสียงระเบิดรอบบริเวณดังสนั่นแบบไม่หยุด ชาวบ้านไม่กล้าออกไปไหน ต้องใช้ชีวิตแบบหลับๆตื่นๆ อยู่ในบังเกอร์ เป็นภาพที่ชัดเจนว่ากัมพูชาใช้ประชาชนเป็นโล่กดดันฝั่งไทย นอกจากนั้นการเคลื่อนไหวของ BM21 ฝั่งกัมพูชาเป็นไปอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ยิงระเบิดทั้งกลางคืนและเช้าแบบไม่หยุด พอยิงเสร็จรถบรรทุกจะเคลื่อนย้ายไปซ่อนทันทีทำให้ฝ่ายไทยจับพิกัดยาก ส่วนทหารไทยเองก็ต้องปรับยุทธวิธี ยิงตอบโต้ ถอนกำลัง ย้ายจุด แล้วยิงต่อเนื่องแบบมืออาชีพ การปะทะแบบนี้ทำให้เห็นความเข้มแข็งและความเป็นมืออาชีพของทหารไทยในการปกป้องผืนแผ่นดิน ชาวบ้าน ทั้งหมดนี้คือภาพรวมสถานการณ์หน้าชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นล่าสุด การโจมตีต่อเนื่องของ BM21 จากฝั่งกัมพูชา การปะทะอย่างดูเดือดของทหารไทย ความกลัวและความลำบากของชาวบ้าน และความเข้มแข็งของทหารไทยในการตอบโต้ เป็นสถานการณ์ที่ยังคงต้องติดตามต่อเนื่อง คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราต้องมาดูสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชากัน เริ่มจากบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ บ้านหลังนี้คือของอดีตนายกอบตและครอบครัว ต้องบอกว่าพวกเขาโชคดีมาก เพราะก่อนเกิดเหตุ ทางการได้แจ้งเตือนให้มีการอพยพออกจากพื้นที่ทำให้ทุกคนสามารถหลบภัยไปได้ทัน หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดประกายไฟขึ้นในบ้าน แต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่สามารถเข้ามาดับไฟไว้ได้ทัน อย่างไรก็ตาม พื้นที่ตรงนี้ยังถือว่าอันตรายมาก เพราะเสียงปืนและระเบิดยังดังเป็นระยะระยะ คุณผู้ชมครับ ต้องเข้าใจว่าอานุภาพของ BM21 นั้นรุนแรงมาก มันสามารถทำลายหลังคาบ้านของชาวบ้านได้ทั้งหลัง ตอนนี้ทั้งสองฝั่งต่างใช้ทุกอาวุธที่มี ยิงตอบโต้กันแบบไม่ยั้ง มีคลิปหนึ่งที่เราเห็นทหารไทยตอบโต้ฝั่งกัมพูชา ยิงสนั่นหวั่นไหวแบบแทบลั่นทั้งพื้นที่ เสียงกระสุนและระเบิดทำให้รู้สึกได้ถึงความดุเดือด ทหารไทยเองก็ไม่ได้นอนพักเลย ต้องระวังทุกฝีก้าวในสนามรบ อีกคลิปหนึ่งที่เห็นคือช่วงปะทะกับ RPG และปืนเล็ก มีทหารไทยถูกหมวกเหล็กกระเด็นไป แต่ก็ยังสู้ต่อไม่ยอมแพ้ บรรทุกกระสุนใหม่และเดินหน้าเข้าประชิดแนวรบต่อ นี่แหละครับ หัวใจนักรบของเรา แม้ว่าจะเผชิญกับอุปสรรครุนแรงขนาดไหนก็ไม่ถอย คุณผู้ชมครับ สถานการณ์ทางฝั่งศรีสะเกษก็ไม่เบา ทหารกัมพูชาระดมยิง BM21 เข้ามาอย่างต่อเนื่องจากพื้นที่ชุมชนพลเรือน ในจังหวัดอุดรมีชัย ยิงเข้าไปฝั่งไทยอย่างไม่หยุด คล้ายกับการปั๊มน้ำรัวๆ ทำให้แนวหลังของเราก็ได้รับผลกระทบ บ้านเรือนประชาชนบางหลังพังเสียหาย แม้ทรัพย์สินบางส่วนจะเสียหาย แต่ก็ถือว่าทหารไทยปฏิบัติการอย่างเฉียบขาด ไม่ปล่อยให้แนวหลังตื่นตระหนก คุณผู้ชมครับ ตลอดหลายวันมานี้ กระสุนปืนใหญ่ RPG-7 และ BM-21 หลายลูกแตกในอากาศ เศษชิ้นส่วนระเบิดกระเด็นโดนบ้านเรือน ต้นไม้ในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยก็ได้รับความเสียหาย เราได้ไปตรวจสอบความเสียหายกับชาวบ้าน แม้บ้านจะพังบ้าง แต่สิ่งที่สำคัญคือ ทหารไทยยังคงสู้ต่อ ไม่ให้กัมพูชาล้ำเส้นเข้ามา เราต้องยืนยันว่าแนวหลังของเราปลอดภัย และกำลังใจให้ทหารไทยเต็มร้อย คุณผู้ชมครับ เราต้องเน้นย้ำว่าในช่วงนี้รัฐบาลต้องสนับสนุนทหารไทย ต้องเอาพื้นที่กลับคืน ไม่ยอมให้มีการเจรจาก่อนเวลา ต้องให้กัมพูชาสิ้นสภาพและยึดคืนพื้นที่ทั้งหมด ชาวบ้านต้องปลอดภัย และกำลังใจของเราต้องอยู่กับทหารไทยทุกคน นี่คือภาพรวมสถานการณ์ล่าสุด ตั้งแต่บ้านของอดีตนายก อบต. ในสุรินทร์ การตอบโต้ของทหารไทย ระเบิด BM-21 จากฝั่งกัมพูชา ไปจนถึงความเสียหายในศรีสะเกษ ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกพื้นที่ยังตึงเครียดมาก ทุกเสียงปืน ทุกระเบิด คือความหวาดกลัวของชาวบ้าน แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทหารไทยสู้ต่อไม่ยอมแพ้ คุณผู้ชมครับ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น ณ ขณะนี้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เราต้องติดตามต่อไป และส่งกำลังใจให้ทหารไทยและชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ให้พวกเขารอดปลอดภัยและผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงนี้ไปได้